ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ twotwoo Channel นั่นเองนะคะอ่ะทุกคนคะก็วันนี้เนาะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแต่งหน้านะจ๊ะทุกคนอ่ะที่วันนี้ทูตั้งใจทำคลิปแต่งหน้าเพราะว่ามันเป็นต้นปีเนาะเออใดๆเราก็คงจะซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆกันบ้างใช่ไหมคะทุกคนทูก็เลยตั้งใจว่าอยากจะมาอัปเดต item ใหม่ๆที่ทูซื้อมาเติมเนาะเพราะว่าบางตัวเนาะปีที่แล้วเราซื้อแล้วมันหมดอายุเราก็ต้องเปลี่ยนมันบ้างนะคะ ทุกคนก็วันนี้ทูก็เลยจะมาอัปเดตนะ โดยการแต่งหน้าไปเมาส์มอยกันไปนะคะ ทุกคนและสิ่งที่ห้ามพลาดของวันนี้ก็คือทูจะมา unbox cushion DIOR นะคะทุกคน ถ้าทุกคนเปิดดูในโซเชียลใช่ไหมคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้ DIOR เขาใช้ เนื้อผ้ากระเป๋าของเขาอะมาทำเป็น packaging ของเครื่องสำอาง ซึ่งทูอยากได้ลิปสติกของเขามากที่แต่คือมันหมดไวมากทุกคน วันนี้ทูก็เลยอะ อย่างน้อยไม่ได้ลิปสติกเราก็มา unbox cushion กันดีกว่านะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือจะเป็น cushion DIOR Forever Perfect Cushion นะคะ ประเด็นคือที่ทูเลือกซื้อ cushion น่ะทั้งทั้งที่ของ Chanel ก็ยังไม่หมดนะคะ เออที่ทูเลือกตัวนี้เพราะว่าเขาอ่ะมี เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะทุกคนก็สีที่ทูใช้นะคะเป็นสี สอง เอ็น นะคะ อ่ะกล่องเขาก็จะมีความบอกตรงนี้นะจ๊ะ มาดูความงามของน้องกันว่าน้องเขาจะงามขนาดไหน แทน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 กลับหัวปะวะ <laughs> กลับหัว ทางด้านนี้อ่ะนี่นะจ๊ะนี่ดู อ่ะ ก็คือมีความพกง่ายนะมันแบบบางๆเลยอะทุกคนเนี่ยความหนามันเท่านี้เองอะแล้วก็เบาด้วย ผ้าอันนี้ก็คือเป็นแบบ เหมือนผ้ากระเป๋าเลยอะค่ะเนาะก็จะเขียนว่า Christian Dior อ่ะเรามาเปิดข้างในกันนะคะ นี่นะจ๊ะนี่ค่ะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะก็มีพับมาให้นะคะ นี่นะจ๊ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ และความพิเศษของวันนี้นะคะทูบอกแล้วเนาะนอกจาก unbox เราก็จะมาแต่งหน้ากันด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองน้อง cushion คนนี้เลยว่าปกปิดเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะจ๊ะ อุ้ยทุกคนคือเราว่าคุณภาพน้องเขาคือปกปิดดีนะ เออปกปิดดีเลยอะแล้วก็กลิ่นมีความแบบกลิ่นหอมๆเหมือนดอกไม้ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่น้ำหอมที่เขาใช้เนาะ มันเป็นกลิ่นที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันสามารถใช้กับผิวหน้าของเราได้เนาะ เออ ซึ่งใดๆคือต้องตามนะทุกคน คือแพคเกจจิ้งน้องเขาน่ารักมากจริงดูดิ เป็นไง ดีไหม ชอบเนื้อเลยนะ เนื้อก็คือแห้งไวมากอะ่ะ เออ รู้สึกว่าทาทาแล้วทำให้ผิวดูผ่องดีอะ่ะ เออ ทุกคน อ่ะทุกคนคะ ตัวต่อไปที่ทูจะลงนะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ น้องคนนี้นะคะ เขาจะเป็นตัว เอ่อ คล้ายๆแป้ง translucent เนาะ แต่ว่าเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นด้วยนะคะ แต่ว่ามีความบางเบาค่ะ รุ่นนี้เขาก็จะชื่อรุ่นว่า DIOR Forever Cushion Powder นะคะ ทุกคนนี่ แพ็กเกจจิ้งแบบนี้เลย ก็เป็นหนังเหมือนหนังกระเป๋าเหมือนกันนะจ๊ะ คือแพ็กเกจดูดี อ่ะ อันนี้ก็คือน้องใหม่เหมือนกันเด้อ แกะ แกะใหม่เหมือนกันเลยนะคะ ดูดิ เห็นปะมันให้สภาพผิวที่แบบ เฮ้ยจริงๆเราเป็นคนที่สภาพผิวไม่ได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือเหมือนมีรอยสิวบ้างอะไรใดๆใช่ปะแต่คือดูดีให้เนี่ย finish look ที่แบบ ผิวดูดีดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน อ่ะถัดไปนะคะก็คือคิ้วนะคะ วันนี้คิ้วที่ทูจะใช้ก็คือเปลี่ยนนิดนึงเนาะด้วยความที่เราอยากอัปเดตไอเทมใหม่นะคะ ทูก็จะใช้ของ Blow It นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะใช้ได้สองด้านเลยนะคะ ก็คือเป็นอายไลเนอร์ได้ด้านนึง แล้วก็อีกด้านนึงก็คือสามารถเป็น eyebrow ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันก่อนนะจ๊ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ ทาดา นี่นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ และการจัดแต่งทรงของทูในวันนี้นะคะ ทูก็จะใช้เป็นไอเทมเดิมเลยเนาะที่ทูเคยบอกทุกคนไปนะคะ โฟร์ ยู ทู เนาะ ก็คือเป็นเจลใสๆเลยหาซื้อได้ที่วัตสันนะจ๊ะทุกคนโอเคอ่ะทุกคนคะสำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็คือจะลงอายแชโดว์ที่ตาเนาะก็จะลงเป็นแบบเบาๆนะคะ เป็น everyday look นะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ทูใช้นะคะ Fenty Beauty นะจ๊ะอ่ะจริงๆตัวนี้ก็คือใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ชอบเฉดสีน่ารักมาก หาซื้อได้ที่ซิฟล่านะจ๊ะทุกคนอ่ะ นี่นะคะ ทูก็จะลงสีตาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ปกติทูจะชอบลงเป็นสีน้ำตาล นี่นะคะ ทูจะใช้เป็นสี เอ่อ น้ำตาลตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะลงด้วยสีออกแนวส้มๆ ชมพูชมพูแชมเปญนิดนึงนะคะ แล้วก็มี glitter นิดนึงวิงวิงนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมากรีดตากันเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ใช้อันเดิมเลยนะคะ โบอิตนะจ๊ะ อีกด้านหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นด้านอายไลเนอร์ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือกรีดตาเสร็จแล้วทุกคนจะบอกว่าอันนี้กรีดง่ายมากๆเลยนะคะ คือแบบมันลื่นไหลมากเลยอะ ดีเลย เดี๋ยวเราต่อไปเราดัดขนตานะคะ ก็ที่ดัดขนตาทูก็ยังใช้เป็นอันเดิมนะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้นานมากๆ แล้วก็ตัวเดิมเลยนะคะ มาสคาร่าของทูก็จะใช้เป็นตัวนี้เนาะ Waterproof ของ Maybelline New York นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ทูก็จะใช้ตัวเนี้ยค่ะ แหนบเนาะ ก็จัดช่อขนตานิดนึงเนาะ เวลาที่เราดัดมันไปแล้วนะคะ ก็คือจัดให้มันเป็นช่อๆเนาะ มันจะได้แบบดูชัดขึ้น นี่นะคะ เป็นไงทุกคน มันก็จะเป็นแบบช่อๆ เหมือนเวลาเราติดขนตาใช่ป่ะ คือปกติแล้วทูก็จะไม่ติดขนตานะคะ เพราะว่าขนตาทูเป็นคนค่อนข้างมีขนตาอยู่แล้วเนาะ ก็คือจะใช้วิธีการดัดเอามากกว่านะคะ ก็ นี่นะคะ ได้เป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ เออ อีกเทคนิคนึงเนาะ ทูจริงๆ ทูว่าทูเคยพูดไปแล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครกรีดตาเนาะ ที่มีลักษณะตาโตเหมือนทูก็คือจะกรีดได้เส้นไม่หนามากใช่ไหมคะ ต้องกรีดเส้นบางๆนะทุกคน แล้ววิธีของทูถ้าเกิดสมมุติว่ากรีดแล้วเส้นมันไม่คมเนาะ ก็คือใช้ cotton bud อะ ดึงหางตาแล้วก็กรีดเนี่ย ลูดลูดมันไปแบบเนี้ยค่ะทุกคน เนี่ย มันก็คือจะเบนไปกับตาเอง แล้วมันก็คือจะแบบดูนัวๆหน่อยนะคะ ก็คือดูแบบไม่ได้แข็งจนเกินไปนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ปัดแก้มของทูวันนี้ก็คือยังใช้เหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนก็คือ Rare Beauty นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะจ๊ะ สีนี้นะคะ นี่นะคะ นี่แก้มมันก็จะดูแบบละเลื่อนละเลื่อนหน่อยเนาะทุกคน แล้วก็ เทคนิคของทูเนาะ คือทูเป็นคนหน้ามันที่เคยบอกไปเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เวลาที่ทูลงปัดแก้มเสร็จแล้วอะค่ะ ทูก็จะลง ฝุ่นทับอีกหน่อยนึงเนาะ อย่างเมื่อกี้ทูใช้ translucent ทูก็จะใช้ตัวเดิมเนาะ แต่ว่าจะไม่ใช้พับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาเปื้อนสีเนาะ แล้วก็ ใช้แปรงมาแบบ พรมๆเอานะคะ อ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนของลิปใช่ไหมคะทุกคนอ่ะต้นปีนี้นะคะ ก็คือจัดมาหนึ่งตัวนะคะ เป็น DIOR Rouge นะคะ ซึ่งเอ่อเข้าใจว่ามันก็เป็นตัวที่มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าคือปกติแล้วอ่ะทูจะไม่ใช้ลิปแท่งแบบนี้ นี่ใช่ไหม เพราะว่าปกติที่ทูรีวิวมาทูก็จะมีแต่ลิปที่เป็นแบบลิป tattoo เนาะของ DIOR ใช่ไหมคะ ก็ปีนี้ก็อยากจะลองเป็นลิปแบบนี้ดูบ้างนะคะ ซึ่งแบบเอ่อ packaging เขาก็หรูหราตามสไตล์นะคะ ซึ่งที่ทูบอกไปเนาะจริงๆแล้วเขามีลิปแบบเนี้ยที่เป็นคอลเลกชันแบบนี้ด้วย แต่คือทูซื้อมาไม่ทันจริงนะทุกคน sorry จริงๆนะคะ ก็เลยมาลองตัวนี้ให้ดูนะคะ ซึ่งสีที่ทูได้มานะคะ เป็นสีเอ่อสี่สี่หนึ่งนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ เป็น DIOR Rouge สี่สี่หนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ อ่ะ เรามาทากันเลยนะจ๊ะ โอ้ได้ลุคแบบนูดๆแหละทุกคน คือแบบเกือบไม่รอดเหมือนกันนะเบอร์เนี้ยสำหรับทูอ่ะก็คือเป็นลุคแนวแบบส้มๆตุ่นๆเลยนะคะ คือ ก็แอบทายากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ผสมสีกันเราว่าก็น่าจะโอเคอยู่ อ่ะทุกคนคะ finish look ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เป็นไง ก็คือเป็นแนวแบบ เกาๆหน่อยป้า เป็นแนวเหมือนแบบ คือไม่ได้ใช้สีฉูดฉาดมากเออ ก็ดีนะ เพราะปกติแล้วถ้าทุกคนสังเกตเนาะ ทูก็จะใช้ลิปสีที่มันแบบเข้มๆมาโดยตลอด แต่ว่าวันนี้ก็จะใช้เป็นแนวแบบเนี่ยค่ะ ชมพู จะบอกว่าอะไรเป็นสีพีชที่เป็นแบบพีชเบาๆ แล้วเป็นเนื้อซาตินเนาะ ก็คือมันไม่ตกล่องเนาะ เออ อ่ะ ใดๆทุกคนคลิปแต่งหน้าของทูวันนี้เนาะ ก็จะเป็นลุคแบบเอ่อ everyday look อีกแบบหนึ่งของทูนะคะ ซึ่งจะเน้นแนวแบบผิวหน่อยเนาะ เพราะว่าจากที่สังเกตเนาะ คือทูเน้นใช้ cushion กับแป้ง translucent ที่ไม่ต้องลง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลย ก็คือแค่โปะๆไปนะ แล้วก็ใครนะคะที่แบบว่าชอบงานผิวอะเราขอแนะนำเลยตัว cushion ของ DIOR ซึ่งเราว่ามันเราชอบนะ ทาแล้วคือมัน matte จริงๆอะเออ ให้ผิวที่สวยมากทุกคนดูดิ เห็นปะ เนี่ย อันนี้ก็คือผิวที่ได้จากการใช้น้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้นะจ๊ะ เออ ซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเนาะตัวนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งเคาน์เตอร์ตอนนี้เขาก็มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ DIOR ทุกสาขาเลยนะคะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกกับคลิปแต่งหน้านะคะแล้วก็หวังว่าไอเทมที่ทูเอามาอัปเดตทุกคนอ่ะจะชอบกันเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย